ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย เห็นซากคันไถแล้วเศร้า สวัสดีครับ วันนี้ไม่ต้องเศร้านะครับสำหรับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวน ที่ปลูกข้าวแล้วไม่มีน้ำหรือว่าทำเกษตรกรอย่างอื่นไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ เพียงท่านสนใจปลูกอ้อยกับบริษัทน้ำตาลพิษณุโลก หรือปลูกอ้อยร่วมกับทีมงานมือทองสมองเพชรวันนี้ คุณมีที่เรามีทุนให้ครับผม หรือจะเป็นที่ดินเช่า จะเป็นเกษตรกรที่ไม่มีเครื่องมือนะครับ เราก็มีเครื่องมือทุกอย่างที่ทันสมัย มีทีมงานส่งเสริมที่ดูแลท่านนะครับ ยังไงถ้าเกิดฝนแล้งหรือว่าไม่มีน้ำขาดปัจจัยในการผลิต ขาดเครื่องมือการเกษตร สนใจติดต่อทีมงานมือทองสมองเพชรหรือทีมงานฝ่ายไร่ บริษัทน้ำตาลพิษณุโลกเพื่อรับการส่งเสริมนะครับ ตั้งแต่ทันท่วงทีตั้งแต่เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนแล้วครับ ที่เราจะปลูกอ้อยปลายฝนเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกราหากท่านมีความสนใจที่จะปลูกอ้อย ติดต่อทีมงานเราได้เลยครับ สวัสดีครับ